สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เจ็ดโมงครึ่ง ยายจะไป หาเห็ด <laughs> จะไปหาเห็ดนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง แฟนยายไปเปิด ไปเปิดห่านออกนอกคอก นี่นะคะ เจ็ดโมงครึ่งดู ยังตะวันยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็แปดโมงก็ ยังอยู่แบบนี้เลย เนาะ นี่ <laughs> ยังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลย เจ็ดโมงครึ่งดู นะคะ ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะ นี่ตรงนี้สวยเนาะ นี่นี่ใบไม้เปลี่ยนสีสวยสวยนี่ แฟนยายส่งไปหาเพื่อนนะ แล้วก็ไปกับเขา แล้วขากลับก็เดี๋ยวแฟนยายไปรับ เนาะ ไปรับที่บ้านเพื่อนนะ อืม ไปรับไปส่งที่บ้านเพื่อน อู้ในป่ามืดนะเนี่ย
Bitte?
เห็นวันตุ้งเกิดเห็นวัน
Ja. Taschenlampe mit?
นี่ โอ้ยยายลืมเอาแว่นตามาอีกแล้ว จะได้เห็นเห็ดหรือเปล่าเนี่ย แว่นตาก็เกะกะ แว่นตาก็มองได้แต่ไกลๆ อยู่ใกล้ๆก็ต้องถอดแว่น <laughs> มันไม่ถนัด ยายเอาไว้แต่มองใกล้ๆนะ อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องใช้แว่น ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ตอนเช้าเช้า ฟราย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  ฟราย อิมาโน นี่นะคะ ดูที่ตะวันยังไม่ออกเลย ตะวันยังไม่ขึ้นเลย เจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะ อันนี้แถวนี้ก็ต้นต้นเอ่อลูกแพรนะคะน่ะ ข้างหน้า มีแต่ต้นลูกแพร เลี้ยวขวาก็จะเป็นต้นวอลนัทนะคะ เดี๋ยวแฟนยายก็จะเลี้ยวแล้วนี่ อันนี้ต้นลูกแพรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกแพรกับแอปเปิลน่ะ ข้างทางอย่างนี้นะ ข้างทางใหญ่ๆจะมีลูกแพรกับแอปเปิล นี่ทางเล็กนะคะ อันนี้คือต้นวอลนัทนะคะ อันนี้ต้นวอลนัท วันนี้ยังไม่เห็นมีคน ปกติจะเห็นทุกวันเลยถ้ายายมานะ แต่วันนี้มาเช้าไปมั้ง มาตอนเช้าเกิน ถ้ามันสักแปดโมงกว่าเก้าโมงเนี่ย จะมีคนมาหา หาเก็บวอลนัทเนี่ย อืม เนี่ย ใต้ต้นวอลนัทจะมีคนมาเก็บ ช่วงนี้จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีข้างทางสวยเนาะ แถวนี้ก็จะเป็น เชอรี่ ต้นเชอรี่เพื่อนๆ Neue Straße นะวันนี้เอ๊ะในวีหน่อยนะ
Ja, ziemlich neu.
มันเหมือนกับเหมือนกับทำทางใหม่เลยเนี่ย ทางเขานะเหมือนกับทางใหม่เลย Genauso wie Solar.
Hm. Und viele Leute fahren nicht in Urlaub. Da sagen sie halt statt das Geld, so
เนาะ
machen wir das Haus an.
Sparen นะ
Wie wenn manche <laughs> mit der Familie wegfahren, da sind viertausend Euro schnell weg.
อืม
Und für das kriegst du wahrscheinlich die Farbe, um es auszustreichen.
แถวนี้ก็จะเป็นเชอรี่นะคะ ยายกำลังพูดกับแฟนยายว่า เออ ปีนี้เออปีนี้แปลกเนาะมีคนเขาทาสีบ้านเยอะมากเลยเนาะเพราะบ้านฝรั่งมีแต่เป็นร้อยร้อยปีขึ้นไปเนาะแล้วเขาก็ไม่ข้างนอกเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เขาสนใจแต่ข้างในบ้านฝรั่งนะ แต่ว่าปีนี้มีคน มีคนทาสีใหม่เยอะ แล้วก็ทำเออเขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่เขาทำไฟฟ้าบนหลังคานะเขาเรียกอะไรนะ แสงอาทิตย์นะ ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์คนก็ทำเยอะปีนี้ยายกำลังบอกแฟนพูดกับแฟนยายเมื่อกี้เนาะเพราะว่าไม่เพราะว่าเห็นเยอะ แกก็เลยบอกว่ามันไอ้นั่นมั้ง แบบว่ามันติดโควิดมันไปเที่ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออบางคนเที่ยวไม่ได้แล้วก็เงินเขาเหมือนกับว่าบางคนถ้าจ่ายเงินสี่คนครอบครัวก็หลายตังค์อยู่นะถ้าไปเที่ยว ก็เอาเงินนั้นแหละมาทาสีบ้านอะไรอย่างนี้นะ Frei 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 แทนที่จะไปเที่ยวก็เอาเงินมาทำบ้านทำทาสีบ้านอะไรอย่างเงี้ย คิดคิด คิดคิดเอานะ <laughs> แฟนยายก็เลยบอกว่า เออ เห็นคนหนึ่งทำแล้วก็ทำตามเขาว่าอย่างเงี้ยยายก็เลยบอกเออเหมือนที่เมืองไทยเนาะ <laughs> เมืองไทยเหมือนกันแหละ เห็นคนโน้นทำโน้นอะไรเขาก็จะทำมั่งเนี่ย วันนี้อากาศดีนะแต่ วันนี้ ตะวันตะวันขึ้นน่าจะแปดโมงกว่า ต้องดูใน ต้องดูในโทรศัพท์มันจะบอกว่าตะวันขึ้นกี่โมงตะวันลงตกดินกี่โมง ที่เดิมนะคะเพื่อนๆแต่เปลี่ยนแปลงคือใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ <laughs> เดี๋ยวร่วงตามถนนก็ จะมีการมากวาดทุกวันทุกวันเพื่อนๆ <laughs> นะคะถึงเมืองแล้วเมืองที่ยายมาซื้อของประจำแล้วเนาะ เพื่อนยายเขาอยู่ในเมือง เปิดร้านนวดอยู่ในเมือง โอ้รถตำรวจรถตำรวจ สวยเนาะเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีสวยสวย
Gar nicht da, ja?
โต๊ดทรันนะ เนาะทรันนะ เมื่อกี้เซนโรด ยากเกอฟอย นี่มาโรดยากเกอ นี่ถึงไม้ก่อน เห็ดยังไม่ถ่ายก่อน เดี๋ยวเห็ดเอาไว้ให้ดูตอนตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนเต็มตะกร้า นี่ดูใบไม้เปลี่ยนสี สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่ นี่นะคะคือป่า นี่นะคะคือป่า โอ้สวย เดี๋ยวรอให้แดดมันออกก่อน จะมองจะ สะดุด หมดแต่มองใบไม้สะดุด ไปเอาไปดูไอ้นั่นก่อนแล้วไม่ได้ไปทางนี้บอก โอเค นี่ดูดูป่าดูป่า ไม่ให้ดูเห็ดหรอกให้ดูป่าก่อน <laughs> ไม่ใช่ใบนั้นน่ะเอ้ยไม่ใช่ใบไม้ร่วงนะ ใบที่มันอยู่ข้างล่าง โน่นข้างบน เอ้ยสวยสวยสวย เอ้ยสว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 ยจริงๆ ถ่ายรูปนี่ถ่ายคลิปนี่ อะไรนะกำลังจะพูดว่า ได้เห็ดไม่ได้เห็ดก็ถ่ายบรร บรรยากาศให้ดูดูดิ สวยมากเลยอะดูเพื่อนๆ เออ เห็ดเห็ดไม่สนแล้วนี่ ได้บรรยากได้ได้บรรยากาศสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ดูดิดูดิดูดิ โอ้ สวยงามอาราม เหลืองอาราม โอ้ใส่เหลืองใส่เสื้อเหลืองมามันไม่ถูกกันนี่ มันต้องเป็นสีฟ้าสีอะไรมาจะได้นอนกลิ้งเนี่ย <laughs> ดูดิเพื่อนๆ มีเห็ดนะคะเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปหาดูเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ อ้าวช่วยมองหาเห็ดหน่อยนะคะ ช่วยมองหาเห็ดหน่อย ไปะ อ่ะนี่ กลับแล้วเพื่อนๆหาเห็ดกลับแล้วนะคะ เลยเอาใบไม้สวนป่า สวยมากเลย หมดแรงหมดแรง หมดแรงข้าวต้ม ดูดิ โอ้สวยไหมนี่ สะท้อนแสงยายไม่รู้ว่าจะเห็น โอ้นี่ สวยไหม หมดแรงข้าวต้มหมดแรงข้าวต้ม <laughs> ฮะ เอาบรรยากาศป่าไปฝากนะคะ เห็ดเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวรอลุ้นกัน สวยจริงๆเนาะเพื่อนๆซูมหน่อย อืมสวยไหม สวยสวย อืม